มาเจอเห็ดกระถินพิมานโดยบังเอิญ พาพี่พอน้องเลาะเบิ่งถนนหนทางมาเจอเห็ดดี สรรพคุณทางยาเพิ่นไปบรรเทาอาการพวกมะเร็ง ราคาแพงมากโลหนึ่งประมาณ สามพัน บาท มาเจอโดยบังเอิญมาเจอจาก ต้นไม้ต้นนี้ พี่น้อง โชคดีขนาดตาสนีพี่น้องเอ้ยมาเจอจากต้นจิกพี่น้องเอ้ย ไปว่าแล้วก็เดินทาง เชียงนาน้อยคอยรัก โอ้ยคนผ่านไปผ่านมาพี่น้องผมแล้วลุด โอ้มาเจอควายป่าอีกเลยพี่น้องอยู่กลางทุ่งพี่น้อง โอ้มาหากินเองพี่น้อง มาหากินเอง เจอจนได้ เจอควายป่า หลายตัวเลยพี่น้องเลย เจ้าของมันมาเลี้ยงบ่เด้อเจ้าของเพิ่นเนี่ย มาเลาะเบิ่งสมุนไพรพี่น้อง มาเลาะดูสมุนไพรว่าจะเจอไหม เจอแต่ควาย พี่น้องเลย เจอแต่ควายจักอยู่สายโพนก็ได้ ช่วงนี้ ดอกจาน กำลังออกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ จักโพนหน้าเพิ่นอยู่ใส สงสัยสิบ่เจอพี่น้องเอ้ย ไป จักมันสิอยู่จุดใด เจอแต่ควายป่าพี่น้อง เจอแต่ควายป่า โอ้ โพนอยู่ใต้ ควายสงสัย ควายสงสัยว่ามาทำอะไร แต่บ่รู้ว่าสิเจอบ่พี่น้อง เพราะหยัง เฮาบ่เคยมาพี่น้องเอ้ย เราไม่เคยมา สบายขนาดควายก็ได้ หากินเองเลย ควายเพิ่นพี่น้อง ควายข้ามมาหากันแล้วพี่น้อง ข้ามมาหากันแล้ว สงสัยอยู่ผู้เดียวบ่สบาย บ่คัก ข้ามมาหาแม่ ข้ามมาหาแม่แล้ว เจอควายป่า ไปเลาะเบิ่งต้นไม้พี่น้อง ว่าเราจะเจออะไรไหม เจอต้นอะไรไหม โอ้ เจอแล้ว พี่น้อง ต้นนางหวาน เจอแล้ว โอ้ มาเจออยู่นี่พี่น้อง นี่ต้นนางหวานพี่น้อง มาเจอหาต้นตะโก มาเจอต้นนางหวานพี่น้อง นี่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  เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมมื้อหน้าสิมาถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งพี่น้อง นี่นี่นี่ ต้นนางหวานใหญ่ขนาดพี่น้อง รอเบิ่งหมากมันพี่น้อง สิมีหมากบ่เนาะ สิเอาเมือปลูกพี่น้องเนี่ย ต้นนางหวาน